พระองค์นั้นคือเหตุผล ที่ชีวิตข้าสรรเสริญ หมดทั้งดวงใจ ข้านมัสการ
สวัสดีครับมาอยู่กับคลิปสอนโซโล่เพลงหมดทั้งดวงใจ เพลงนี้เป็นของ Glory Music นะครับเพลงนี้อยู่ในคีย์ D major นะครับ ก็จะมีท่อนโซโล่สั้นๆนะแต่ว่า จะมีท่อนที่มันใช้ความเร็ว ก็ยากยากระดับหนึ่งนะครับ เรามา เริ่มต้นดูตั้งแต่ท่อนแรกด้วยกันนะครับ ท่อนแรกก็จะเล่นตั้งแต่สายที่ห้านะจะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นการเล่น ดันสายลงนะครับ สองครั้งใน ช่องที่เจ็ดสายที่ห้า แบบนี้นะครับ นะ แล้วก็ ดันเสร็จแล้วนะครับก็กลับมาช่องที่ห้า นะ ห้าสายหกช่องที่เจ็ด แล้วก็สายห้าช่องที่ห้า จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็มีการอุดสายตรงนี้ด้วย สายหกนะครับ ต่อไปนะครับพอเล่นตรงนี้เสร็จ สไลด์สายที่สี่นะครับจากช่องเจ็ดไปเก้า แล้วก็เล่นสายที่สามช่องที่เจ็ด แบบนี้นะครับ สายสี่สไลด์เจ็ดไปเก้า สายสามช่องที่เจ็ด โอเค ต่อไปนะครับจาก สายที่สามนะครับสไลด์จากเจ็ดอ่าเก้าไปสิบเอ็ด จากเก้าไปสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็เล่นสายที่สองช่องที่สิบ นะตรงนี้เราใช้นิ้วชี้เล่นนะครับเราจะได้เล่นโน้ตถัดไปให้สะดวกขึ้น เอาใหม่นะครับจากตอนแรก สไลด์สายสามไปสิบเอ็ดจากเก้าไปสิบเอ็ด สายสองช่องที่สิบ ใช้นิ้วชี้เล่นนะครับ อ่าในอันนี้เป็นชุดแรกนะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเล่นแบบนี้ ก็พอเล่นสายที่สองช่องที่สิบตรงนี้ ก็ดีดสายสิบ แล้วก็ สิบสอง สายหนึ่งช่องที่สิบ สายสอง สิบสอง นะ ตรงนี้เราเล่นเป็นดีดดีดก่อนแล้วก็ตบไปสิบสองนะครับ แบบนี้นะครับ นะไม่ใช่ดีดสองโน้ตนะครับ ดีดแล้วก็ตบไปสิบสองลงมาสายหนึ่งช่องที่สิบ สายสอง สิบสอง แล้วก็สายหนึ่งช่องที่สิบสองดันไปหนึ่งเสียงนะครับ ให้ได้โน้ตนี้ นะตัวนี้จะยากหนึ่งเพราะว่ามันเป็นสายหนึ่งนะต้องดันขึ้นไปหนึ่งเสียง นะครับ นะจังหวะที่ดันสายขึ้นไปก็จะมีการดีดแล้วก็หยุดเสียงอยู่สี่ครั้งนะครับ แบบนี้นะครับ นะตรงนี้ก็ ต้องดันสายให้ถึงแล้วก็ต้องค้างไว้แล้วก็ต้องเล่น การหยุดเสียงด้วยนะครับ ก็จะยากนิดหนึ่งตรงนี้ พอครบแล้วก็ลงมานะครับ จังหวะที่ลงมาก็จะมีการเล่นแบบนี้ แบบนี้นะครับ พอลงมานะครับเสียงก็ยังค้างลงมาอยู่ ลงมาแล้วก็เกี่ยวออกมา อันนี้ชี้จะจับช่องที่สิบนะครับ พอเกี่ยวออกมาปุ๊บ ตบขึ้นไปสิบสองนะแล้วก็ สายสองเล่นช่องที่สิบ ใหม่นะครับช้าๆ ต่อไปนะครับ คล้ายๆท่อนเมื่อกี้แต่ว่าเราจะ เปลี่ยนตอนดันสายนิดนึงถ้าจะเป็นแบบนี้ นะก็จะเปลี่ยนจากดันสายค้างว่าจะเป็นการดันสายไปหนึ่งครั้งแล้วก็หยุดเสียงไว้ แล้วก็ลงมาปล่อยลงมาแล้วก็ดีดทีหนึ่ง นะครับ นะครับ ดีดขึ้น อ่าดีดแล้วก็ ดันสายขึ้นไป อุดเสียงไว้ให้มันขึ้นถึงโน้ตนะครับตรงนี้ แต่ว่าแล้วก็อุดเสียงไว้ นะครับ นะ นะพอดันสายขึ้นไป ลงมาดีด กลับมาสายหนึ่งช่องสิบ นะจบตรงนี้นะครับทำไมเมื่อกี้ นะส่วนตรงนี้ถ้าเราใช้นิ้วชี้เล่น ชี้กับกลางเล่นนะครับมันจะมันจะง่าย ต่อการลงไปเล่นสายหนึ่งใช้นิ้วนางเล่นแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้นิ้วนางกับนิ้วชี้เนี่ยมันจะ ต้องสลับนิ้วนางลงมาเล่นข้างล่างมันจะยากนะครับเราก็พยายามใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลาง แบบนี้นะ ต่อไปจบตรงนี้เสร็จนะครับเราเล่นแบบนี้ นะครับ ก็ จบสายหนึ่งช่องที่สิบ เล่นสายสองนะครับนิ้วนางช่องที่สิบสอง สิบ กลับมาเจ็ด ขึ้นไปสายสามช่องที่เก้า กลับมาเจ็ด สายสี่ช่องที่เก้า แล้วก็ สายสามช่องที่เก้า แล้วก็จบที่ช่องที่เจ็ดนะครับสายที่สาม นะจะเป็นแบบนี้ นะโน้ตอ่าตรงนิ้วนางนะครับเราจะเล่น สายที่สี่กับสายที่สามนะครับโดยใช้นิ้วนางเล่นนิ้วเดียวเนี่ยก็จะเป็นการกลิ้งนิ้วลงมานะ นั่นก็คือ กลิ้งนิ้วลงมานะเด็กแบบนี้ นะเราฝึกการกลิ้งนิ้วนะครับ เอาใหม่นะครับช้าๆ พอตรงนี้เสร็จนะครับก็เล่นต่อไปเป็นเล่นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่น อดีตสายสายที่สาม เจ็ด ตบไปเก้า เกี่ยวออกมา สายสี่ช่องที่เก้า กลับมาสายสามช่องที่เจ็ด ก็จะแบบนี้นะ จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าจะเร็วเล่นเร็วมากเป็นแบบนี้นะ ฝึกแบบนี้ ก็จะเล่นสองรอบนะครับรอบแรกก็จะเล่นต่อจากนี้นะครับ แล้วก็อีกรอบหนึ่งพอเล่นแบบนี้เสร็จ จะต่อด้วยการเล่นโน้ตต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเร็วนิดนึงนะครับ เราฝึกจากตรงนี้ก่อน พอเราเล่นแบบนี้เสร็จ รอบแรก แล้วก็รอบที่สองนะครับ พอเล่นตรงนี้เสร็จ นิ้วชี้ดีดสายสามเสร็จแล้วก็เล่นต่อไปเลยนะครับเป็นสายสี่ เก้า เจ็ด เก้า แล้วก็สายสาม สายสี่นะครับ ดีดช่องเจ็ด แล้วก็เล่นสายที่ห้าช่องที่เก้า นะครับ สลับแบบนี้นะครับ สายสาม แบบนี้เสร็จแล้วก็สายสี่ เก้า เจ็ด เก้า สายสาม เจ็ด สายสี่ เก้า สายห้า เก้า แล้วก็สายสี่ เจ็ด เป็นหนึ่ง สอง หนึ่งแบบนี้นะครับ สี่ เก้า เจ็ด เก้า แล้วก็สามอ่าแล้วก็ สี่ เจ็ด ห้า เก้า แล้วก็สี่ เจ็ดแบบนี้นะครับแล้วก็ พอตรงนี้เสร็จก็ แล้วก็สายห้า เก้า เจ็ด เก้าแบบนี้นะครับ ตรงนี้ฝึกสามชุดตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับฝึกตรงนี้ แต่ว่ามันจะเร็วนะครับ พอจบ สายที่ห้าช่องที่เก้านะครับก็จะเล่นกลับมาเจ็ด ห้า นี้นะครับ เจ็ด ห้า พอมาห้าปุ๊บเราดีดแล้วก็ตบไปเจ็ด เกี่ยวออกมาสายหกช่องที่เจ็ด แล้วก็สายห้าช่องที่ห้า จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเร็วนิดหนึ่งนะครับ ก็ฝึกชุดนี้ก็จะยากนิดหนึ่งนะเราต้องฝึกจากช้าๆก่อนให้เราจำ ช่องให้ได้นะครับ นะพอจบตรงนี้เสร็จ ก็สายหกนะครับชุดต่อไปเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือสายหก เจ็ด ห้า เจ็ด สายห้าสายช่องที่ห้า แล้วก็ ชุดจบก็จะเป็นการเล่น ความเร็วที่สูงนะครับแล้วก็มีการเล่นซ้ำโน้ตแบบนี้นะครับ นะตัวนี้ก็จะ เล่นยากนะเพราะว่ามันเร็วแล้วก็ต้องเล่นซ้ำโน้ตด้วย นะอ่ะลองดูครับจากตัวนี้ สายห้าช่องที่เจ็ด ห้า เจ็ดสไลด์ไปเก้า แล้วก็ สายที่สี่นะครับ พอเล่นสายที่สี่เป็นโน้ตต่อไปนะครับแล้วก็ดีดโน้ตต่อไปแล้วกลับมาโน้ต ก่อนหน้านั้นอีกครั้งหนึ่ง นะเป็นแบบนี้ นะเอาใหม่นะครับ สายสี่ ห้า ต่อไปนะครับ นะ แบบนี้นะครับ นะ เสร็จแล้วก็มันลงมาถึงสายสองนี้นะครับ พอมาช่องที่ สายสองเราจะเล่นมาจะเปลี่ยนมาเป็น แปดกับสิบนะครับ นะ เพราะว่าสายที่ห้าตรงนี้ เราจะเล่นเก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้าลงมาถึงสายที่สามนะครับ เป็นแบบนี้ พอดีดสายที่สองช่องที่แปด สิบ ดันสายขึ้นไป ลงมาเกี่ยวออกมา แล้วก็ดีดสิบอีกทีหนึ่ง เป็นเนี่ย โอเค ตอนที่ยากก็คือตอนนี้นะครับเพราะว่าต้องเล่นแบบนี้ไล่ขึ้นมา สังเกตเราจะเล่นย้ำโน้ตซ้ำ ซ้ำโน้ตล่าสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ ซ้ำโน้ตอีกพอโน้ตนี้ช่องที่เก้าเราก็ดีดเก้าอีกกลับมาเจ็ดแล้วก็เก้าแล้วก็เพิ่มต่อไปอีกโน้ตหนึ่ง นะแล้วก็ดีดครั้งหนึ่ง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องฝึกกันตรงนี้ นะเล่นตรงนี้ช้าๆอีกรอบหนึ่ง ตรงเอาท่อนนี้นะครับเอาใหม่ ก็ฝึกจากช้าๆดูนะครับ สวัสดีครับ